โอเคครับ วันนี้นะครับจะมาลองทดสอบนะครับ ผ่าแผงโซล่าเซลล์ขนาดเล็กนะครับ ขนาด 5 วัตต์นะครับผม 5 วัตต์ สำหรับใครนะครับที่สงสัยนะว่ามันผ่าได้หรือเปล่านะ โอเค นี่ครับ คือผ่าได้นะ เนี่ย นะครับ 5 วัตต์ แต่ว่า คือการเอาไปใช้งานเนี่ยก็ มันก็ไม่เหมือนกับแผงใหญ่หรอกนะครับ ผมก็เอาไว้ต่อตรงนะ ต่อตรงสายชาร์จเนี่ยไอสายแบบเนี้ยนะครับ ไม่รู้เขาเรียกว่าอะไรนะ ครับ ต่อตรงชาร์จที่ไฟ เล็กๆอ่ะนะครับ ต่อตรงเลยนะครับ เพราะว่าแรงดันมันลดแล้วนะครับ แรงดันมันเหลือ แรงดันจาก 11 ก็ลดไปครึ่งหนึ่งอะนะครับ ลดไปครึ่งหนึ่งเหลือประมาณ 5-6 ประมาณเนี้ยนะครับ แล้วก็ นี่นะครับแผงที่ คือในความเข้าใจของผมนะ ก็คือมันต้องมีสองเซลล์ใช่ป่ะ แบบว่าสองฝั่งอะไรสองฝั่งขึ้นไปเงี้ยถึงจะผ่าได้อะไรเงี้ย แต่ว่าก็การใช้งานนะครับ การใช้งานไม่คุ้มเหมือนผ่าพวกแผงใหญ่ๆอ่ะแผง200วัตต์อะไรพวกเนี้ยนะครับ แต่ถามว่าผ่าได้ไหมนะครับ ผ่าได้นะครับผม แต่ว่าการใช้งานนะครับ การใช้งานก็นั่นแหละครับ ตามขนาดนะครับผม ผมก็เอาไปใช้งานเล็กๆนะครับ เพราะว่าอยากได้แอมเพิ่มนะครับ เพราะว่าเราชาร์จอันเดียวไง ชาร์จอันเดียวแล้วให้ โวลต์มันลดแล้วก็ได้แอมเพิ่มขึ้นนะครับ ก็ผม อันนี้นะครับ อันนี้เอากาวติดเลยนะ เนี่ย ผ่าออกมานะครับ มันเป็นแบบเส้นๆนะ เส้น นะครับ แล้วก็เอากรรไกรตัดครึ่งกรรไกรตัดครึ่งแล้วก็ แยกนะครับผม แล้วก็ตรงนี้นะครับ ถ้าฝั่งนี้มันเป็นบวกใช่ไหมบวกออกมาข้างล่างตรงฝั่งเดียวกันก็คือลบนะครับผม อันนี้เป็นลบข้างล่างฝั่งเดียวกันของลบก็จะเป็นบวกนะครับผม ต่อง่ายๆ แล้วก็เอาไปขนานกันนะครับผม ขนาน ก็จะได้ ลดมาครึ่งหนึ่งนะครับ ครึ่งหนึ่ง โวลต์ลดครึ่งหนึ่งแล้วก็ได้แอมป์เพิ่มนะครับผม เนี่ยนะครับ <coughs> แผงไอเนี่ย แผง Tiger World เนี่ย นะครับผม ที่เอาไว้ชาร์จพวกมือถือเล็กๆนะครับผม โอเคครับ คลิปนี้ก็ ขอลาเพียงเท่านี้นะครับผม สำหรับใครที่สงสัยนะครับผม นี่เลยครับผ่าได้นะฮะ แต่ว่า ก็ตามการใช้งานเลยครับผม นะครับผม ก็ผ่าได้นะ สวัสดีครับผม